สวัสดีค่ะ เฮ้ วันนี้นะคะเทคนิคจากครูสิตานะคะมาทำให้คุณนะคะมีความตื่นเต้นเพื่อเปลี่ยนพลังงานค่ะ
ใครจะว่าสตอเบอร์แล้วก็ไม่ได้แค่
ทำไมต้องแคร์ใครด้วย ไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่า
เป็นคนอ่อนล้อ
ก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ้อลอก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ อยากรวยแบบต้องมาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F2 F4 สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 บอกเลยว่าแดนเซอร์มือใหม่ทั้งหมด เป็นการหอมแก้มเป็นของลูกศิษย์ดิฉันทั้งนั้นค่ะบอกเลยว่าระดับเงินล้านทุกคนนะคะที่มาเต้นให้คุณแล้วรวมถึงผู้ฝึกสอนด้วยระดับ100 ล้านนะคะ มาเต้นกันเต้นแรงเต้นการนี่ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ทักใครนะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ ขอยินดีต้อนรับสู่นะคะสถานีความสุขของครูสิตาเปิดแล้วค่ะขอเสียงกันแล้ว เฮ้ เขาอาจจะมั่วสเต็ปไปบ้าง พรุ่งนี้เรามีงานแคมป์แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้มีของมาแถมเป็นการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยได้หอมแก้มสวยออนไลน์ มาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F2 F4 สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท มาขายของออนไลน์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 อ่ะเปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง FC อะ เข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์รีบแชทรีบแชร์
รอบนี้มีโปรเสริมมีของ ไม่มีใครมาอ่านชื่อให้เลยมาอ่านชื่อหน่อยลูก อ่านชื่อหน้าจอให้หน่อย สวัสดีค่ะคุณพัทค่ะ
เองไปเต้นเองไปเต้น
เอา สวัสดีให้หน่อยสวัสดีให้หน่อย เฮ้ เราเรียกแขกก่อนนะคะขอเวลาอีกสักเพลงหนึ่ง
สวัสดีค่ะดาดา
โอ้โหมาเร็วมากเลยอ่ะเป็นพันแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะนกสวยรวยหมื่นล้าน สวัสดีจ้าคุณกัญญาภา
มาแล้วมาแล้วคุณไม่ต้องคุณอ่ะเต้น บอกก่อนนะคะว่าคนที่มาเต้นให้คุณดูทั้งหมดนะคะสร้
สวัสดีจ้าปุยาภาสวัสดีโค้ชออนสุภาวานจ้า
างยอดธุรกิจแต่ละคนนะคะระดับ10 ล้านอัพนะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะบอกก่อน
สวัสดีค่ะคุณชมพูนุช สวัสดีจ้า ทุกคน
สตรอเบอร์แล ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแพ้ใจด้วย
สวัสดีค่ะ วิภาพรสุกัน
ใจงามเพราะคนเป็นคนแต่ไม่สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
สวัสดีจ้าบอสคุณน้อย สวัสดีค่ะสุภาพ
ถึงใครจะว่าเป็นคนออล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงออล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็งอะ
สวัสดีจ้า ทุกคน คือบางคนกูจะต้องอ่านไม่ทันนะคะ
อะไรค่ะอย่ามองแม่
สวัสดีค่ะอังสนา ยินดีต้อนรับสู่สถานีความรวยจ้า
ขายของออนไลน์
ไล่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 เบิกบานก่อนค่ะ
ไล่
เว็บไซต์ก็ขายกัน
อย่านั่งค่ะวันนี้ยืนขึ้นมาค่ะ
ส่ง
สวัสดีจ้า
ใครไม่เต้นนะคะพิการทางความคิดมากเลยโลกเพลงนี้เพลงดัง
สวัสดีจ้าโค้ชออย
เข้ามาแชร์
สวัสดีจ้าคุณบีม
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม
จุกร
อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะกับสถานีความสุขของเราค่ะ3ความตื่นเต้นที่ทำให้ชีวิตพุ่งเลยพุ่งเลย
ู สวัสดีค่ะคุณลาตรี สวัสดีจ้าน้ำหวาน
มีของมาแถมเป็นการหอมแก้มเป็นของชำรุ
ทุกคนที่เต้นอยู่ตรงนี้นะคะ
ถ้าใครอยาก หอมแก้มสวยๆได้หอมแก้มสวยออนไลน์
เป็นมนุษย์นะคะเงินล้านทุกคน สวัสดีค่ะ
ฮะ
กิฟต์รสลินสวัสดีครูปุ๊กปา
เฮ้เย้
เอายกไป
อ่ะอ่ะ
ยก เอาใครเขาไม่ดี
วู้ อ่ะ อ่ะ
เอาครูบอกให้กูอ่านชื่อ <laughs> กูลืมตัว สวัสดีคนนั้น
มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มส วยกดไลค์มาด้วยได้หอมแก้มสวยออนไล
สวัสดีจังบางบอน
น์
อยากรวยแต่ต้องมาขาย
ของออนไล
มีนมเด้งไปค่ะลูก
น์ ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
มีตูดก็ใส่ไป
กดไลค์มาหน่อยนะ
F2 F4
สินค้าดีๆเข้ามาสิ
สวัสดีแม่ดามนกซี
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามา
สวัสดีแม่ค้าส้มตำสุรีรัตน์สภาชน
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูก
ประเดิม
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทหัวเราะรัวๆมาค่ะ ให้เขาหัวเราะเอาละ
ดีใจ
ก็ขายกันทันที บอกเลยว่าใช้เวลาเต้นกัน3 ชั่วโมง
ชะอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
เอา
มันกว่านี้ได้ไหมคะ
จ้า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 
อ่ะระดับนะคะ10 ล้าน up 20 ล้าน30 ล้าน100 ล้านนะคะ100 กว่าล้าน200 กว่าล้านเต้นให้คุณดูอยู่ตรงนี้
แชร์แชร์แชร์
วู้ไกลแล้วนะ
เอ้า
ฮ่า
เฮ้ย
อ่ะ
เอ้าย่าชะชะ
นั่งลงกันนะ
เอ้า
เออตอนนั้นลงอ่ะ
กดหัวใจรัวๆ
ขอบคุณค่ะ โอเค สุดยอดเลยกู สวัสดีค่ะทุกคนค่ะรวบตึงนะคะอ่ะวันนี้นะคะครูสิตามาสอนนะกับ3เทคนิคนะสร้างความตื่นเต้นที่ทำให้ชีวิตคุณพุ่ง speed เลยนะคะอ่ะ เป็นไงคะสนุกไหมเพลงสนุกไหมคะสนุกไหมคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์มากๆเลยนะคะหลายคนเนี่ยเข้ามาฟังนะคะคลิปครูสิตาเพลงครูสิตาแล้วก็โอ๊ยตื่นเต้นนะคะแล้วก็มีพลังงานมากๆเลยนะขออนุญาตจิบน้ำหนึ่งที อ่ะ ไม่ใช่มืออาชีพด้านการเต้นกันนะคะแต่เป็นมืออาชีพนะคะด้านการเสกสร้างนะยอดขายนะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ที่อยากจะพลิกชีวิตถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคลื่นฝืดขืดหืดมานานมากเข้าใจคำว่าฝืดขืดหืดไหมแบบชีวิตแบบไม่โสภาแบบทำอะไรก็แบบไอ้ stop อีกแล้วอ่ะมันมีจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดหนืดของชีวิตมันมีจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดหนืดของชีวิตค่ะซึ่งหลายคนในต้องเจอ ไม่ว่าคุณจะโคตรเซียนโคตรเทพโคตรเก่งขนาดไหนคุณจะเจอจุดนะจุดหนืดของชีวิตหรือจุดถ่วงของชีวิตคุณค่ะจริงหรือไม่จริงพิมพ์มาตรงนี้นิดนึงค่ะนะคะตอนนี้ภาพกูชัดสัญญาณกูชัดไหมหลังจากเต้นเสร็จทุกคนยังชัดอยู่นะ โอเคอ่ะ จุดหนึ่งของชีวิตเกิดขึ้นนะคะด้วยหลายๆปัจจัยด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นความคุ้นชินความเคยชินกูเก่งแล้วน้ำเต็มแก้วเหนื่อยหน่ายท้อแท้ผลลัพธ์ไม่ไปมากกว่าเดิมมีความตั้งหวังสูงขึ้นมีความโลภเข้ามาครอบงำนะคะ หลายๆส่วนค่ะมันทำให้คุณเกิดจุดหนืดจุดเบื่อหน่ายในชีวิตนะคะหรือจุดถ่วงในชีวิตคุณนั่นเอง ครูสิตาเองก็เคยเป็นค่ะคุณครูเคยนะคะเวลาประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งแล้วมันไปต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงอยากไปต่อแต่มันไปต่อไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ตลอดเลยนะนี่คือจุดหน่วงของชีวิตนะคะสัญญาณครูล่วงหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะสัญญาณชัดไหมคะ โอเค อ่ะโอเคครูต่อเลยค่ะอยากดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ต้องดูนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตครูค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นครูคนแรกของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ออกมาบอกพวกเราค่ะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทำไมครูสิตาถึงเต้นรู้ป่ะทำไมครูสิตาถึงออกมาบ้ามากกว่าคนอื่นทำไมครูสิตาถึงไม่เป็นครูสายตอนยอนแบบคนอื่นตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนเพราะมึงหนืดอยู่แล้ว ชีวิตที่หนืดอยู่แล้วคุณทำอะไรที่มัน slow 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 เข้าใจคำว่า slow ไหมเดินก็ช้าพูดก็ช้าหายใจก็ช้าทำอะไรก็ช้าอ่านหนังสือก็ช้าเรียนรู้ก็ช้าพัฒนาก็ช้าอะไรก็ช้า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  กว่าจะถึงประตูชัยอาจจะชาติหน้าต่อยบ่ายตายไปอีก8 รอบยังอยู่ที่เดิมค่ะ แต่สำหรับครูสิตาค่ะเป็นครูคนแรกของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่บอกให้คุณระลิกระลีออกมาบ้าค่ะเพราะอะไรคะอย่างน้อยค่ะเวลาคุณออกไปรบระหว่างคุณกำลังจะชักมีดเอิงเอยเขาฟันมึงแล้ว ทันไหมกว่าจะชักมีดได้ข้าศึกก็ฟันเราเรียบร้อยเพราะในสมรภูมิแห่งชัยชนะค่ะในทุกวันคุณต้องออกมาสู้รบค่ะสู้รบกับอะไรบ้างตัวคุณเองค่ะความขี้เกียจของตัวคุณเองโอ้ยกูไม่อยากไปทำงานกูเบื่อเหลือเกิน ความขี้เกียจนะคะที่มันแฝงอยู่ในรากเหง้าเรามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะคุณก็เป็นครูก็เป็น รวมถึงนะคะปัจจัยรอบข้างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเบื่อว่าไปเจอเจ้านายแม่งเมื่อวานเจ้านายแม่งเพิ่งด่าเองเบื่อชิบเป่งเลยจริงปะจุดที่ทำให้คุณพีคแล้วคุณรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรมันเบื่อหน่ายมันท้อแท้ค่ะวันนี้ถ้าคุณไปด้วยพลังงานฝืด พลังงานแบบว่า ไม่ไหวนะจบ สิ่งที่ครูสิตาทำค่ะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะครูก็เบื่อค่ะในวันที่เจ้าหนี้ต้องมาทวงหนี้ครูทุกวันครูก็เบื่อค่ะที่ครูต้องหาเงินมาโปะหนี้ทุกๆวันค่ะในตอนที่ครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเหลือเงินติดตัว20 บาทโคตรเบื่อเลยแม่งไม่มีตังค์แม่งสุดที่สุดของชีวิตแล้วบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อบอกใครก็ไม่มีใครช่วย สิ่งที่ครูต้องทำค่ะต้องลดความฝืดในชีวิตเราเมื่อเราเจอกฎวิทยาศาสตร์นี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคนอื่นบอกว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากแต่ครูสิตาเติมให้ค่ะคนแรกของโลกเลยคือมันให้เยอะๆมันเติมเอสเลยมันให้เยอะๆค่ะถ้าคุณไม่มันในชีวิตคุณจะช้ามากค่ะ คุณจะเชื่อหรือไม่ชีวิตคุณ คุณจะใช้ชีวิตแบบ <laughs> ก็พอแล้วก็พอเพียงแล้วแต่คุณสำหรับคุณสิตาไม่พอ เพราะในวันที่เราติดลบ10 ล้านเราจะมาพอแล้วมันไม่พอ นึกออกปะครูเลยต้องรีบลุกขึ้นมาค่ะใช้ชีวิตให้สนุกมีความสุขและมันมากๆค่ะมันคือยังไงคือทำยิ่งทำยิ่งมันเข้าใจไหมวันนี้ครูนั่งร้อยมาลัยพวงแรกนั่งจิ้มนิ้วตัวเองยากมาก อันที่สองเริ่มคล่องอันที่สามคล่องอันที่สี่เร็วมาก การฝึกฝนที่ทำให้เรามีพัฒนาการคือการฝึกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆค่ะในวันที่ครูทุกข์ทรมานครูฝึกการทุกข์ทรมานมาซ้ำๆซ้ำๆนับ10 ปีค่ะเมื่อครูจะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูก็แค่มาเพิ่มความคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆซ้ำๆทีๆค่ะคุณได้ยินไหมคะ ครูเพิ่มความตื่นเต้นด้วยการนะคะฝึกตัวเองให้เกิดการคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆแบบซ้ำๆทีๆค่ะซ้ำๆทีๆคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆแบบซ้ำๆทีๆนี่คือข้อที่หนึ่งค่ะถ้าคุณไม่มีตรงนี้จบค่ะคุณจะใช้เหตุผลตรรกะ อะไรเรื่องของคุณคุณจะจบปริญญาโทเรื่องของคุณปริญญาเอกเรื่องของคุณคุณจะจบอะไรเรื่องของคุณดิฉันจบม.6 ค่ะวัดกันที่ผลลัพธ์ คุณตาประสบความสำเร็จค่ะ5 เดือนซื้อบ้านเงินสด7 6 เดือนซื้อบ้านหลังที่2 7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านไม่ต้องพูดปัจจุบันเดี๋ยวจะช็อก cinema ไม่อยากอัพเพราะต้องการให้ลูกศิษย์คุณไปดูผลลัพธ์ที่หน้า Facebook พระสิตาศักดิ์สิริธนากุลผลลัพธ์อัพทุกเดือน สิ่งที่ครูจะบอกเราคือการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆคุณต้องมีแบบนี้ทุกๆวันค่ะอย่าบอกว่ากูถึงเส้นชัยแล้วพอแล้ว no ครูสิตาถึงเส้นชัยกูยังวิ่งต่อเลย คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆถ้าคุณไม่มีคำว่ามันก็สนุกก็สนุกแค่เนี้ย มันคือมันกระสันคุณเข้าใจคำว่ามันไหมมันคือกระสันมันคืออยากจะทำมันมีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยู่ในนั้นนี่คือคำว่ามันของครูสิตา นี่คือข้อที่หนึ่งค่ะมันจึงทำให้ครูลุกขึ้นมาเร็วกว่าคนอื่นมันจึงทำให้ครู มีแรงมากกว่าคนอื่นมันจะทำให้ครู high energy มากกว่าคนอื่นค่ะมีพลังและมีแรงมากกว่าคนอื่นในขณะที่คนอื่นบอกว่า กินให้น้อยสนุกให้มาก พอแล้วแล้วแต่ค่ะ ใครสายช้าไม่ต้องมามันโอเคนะใครสายช้าไม่ต้องมันไม่ต้องเต้นลูกตอนย้อนฟังเพลงเบาๆคลาสสิกเลิศๆชีวิตดีอยู่แล้วไม่ต้องทำสำหรับครูสิตารีบค่ะใครไม่รีบไม่ต้องทำ สิ่งที่สองค่ะที่ทำให้ครูสร้างความตื่นเต้นกับตัวเองครูบอกตัวเองค่ะคนที่มีพลังงานสูงเท่านั้นจึงเป็นผู้ชนะ ในทุกๆสนามรบไม่มีใครเลยที่พลังงานต่ำ แล้วมึงจะรบชนะ ทุกๆวันเราต้องออกมารบเหมือนที่ครูบอกค่ะคุณรบกับตัวเองคุณรบกับผู้คนคุณรบกับเหตุการณ์สถานการณ์อะไรมากมายเข้ามาหาคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พลังงานต่ำตายแล้วค่ะ สิ่งที่เราต้องบอกตัวเองเราต้องฝึกฝนตัวเองเป็นนักรบค่ะคุณต้องเป็นนักรบค่ะนักรบที่เหมือนผู้ชนะ10 ทิศค่ะกูรบกี่ครั้งกูชนะทุกครั้ง นักรบที่รบโดยไม่มีคนตายแต่กูชนะ ฉลาด เอาเขาเรียกนะสามก๊กมารวมกันผู้ชนะ10 ทิศเป็นกู ไม่รู้หรอกคนอื่นจะคิดยังไงกู โอเคปะใครจะบอกยอมแพ้เกมนี้แพ้แล้วแต่กูชนะชนะในใครชนะในตัวเองพอ ชัดไหม สิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะเราฝึกฝนทุกวันเพราะเราต้องมีพลังงานสูงคนพลังงานต่ำมักจะเป็นใครคะขี้ข้าลูกน้องเขาพูดแบบหยาบๆค่ะขอโทษที เป็นขี้ข้าลูกน้องเขาคุณไปดูมีเจ้านายที่ไหนพลังงานต่ำบอกครูหน่อย ถ้าเจ้านายพลังงานต่ำบริษัทนั้นเจ๊ง confirm ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าคนนายคนคุณต้องมีพลังงานสูงจริงหรือไม่จริงถามตัวเอง อยากมีพลังงานต่ำเป็นได้แค่ขี้ข้าหรือลูกน้องค่ะ พูดแบบ ตรงๆครูสิตาเป็นสายสื่อสารตรงถ้าคุณไม่ตื่นเต้นคุณไม่เพิ่มพลังให้ตัวเองมีพลังงานสูงคุณจบไปรบก็มีดปาดคอตายแล้วค่ะแค่สมัครงานยังไม่มั่นใจเลยสวัสดีค่ะ หนูมาฝากงานนะคะยังไงช่วยรับหนูหน่อยนะหนูจบสูงมากเลยจบต่างประเทศ มันไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้นเลยค่ะอีกคนนึงมา proud มาก หนูจบน้อยค่ะแต่ว่าประสบการณ์หนูสูงมากเลยหนูทำงานที่ไหน success ทุกที่และที่สำคัญค่ะหนูเป็น top sales ของทุกบริษัท คุณจะรับใคร ตอนนี้นะคะโรงงานอุตสาหกรรมหรือคนที่เป็น generation ใหม่ไม่ได้บริหารงานด้วยวุฒินะคะเขาไม่ได้ดูคุณว่าวุฒิอะไรเขาดูคุณว่าคุณประสบการณ์อย่างไรและเขาไม่ได้รับคุณที่ IQ สูงคน IQ สูงตกงานค่ะเขารับคน EQ สูงค่ะ IQ สูงคือความฉลาดทางด้านการพวกเหตุผลตรรกะ EQ คือความฉลาดทางด้านอารมณ์กรุณาไปอ่านหนังสือระดับโลกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะคนระดับโลกนะคะหลายประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกเลยรับคนที่มี EQ สูงไม่ใช่ IQ สูงขอแสดงความเสียใจกับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย ขอแสดงความดีใจกับตัวเองค่ะที่จบม.6 เขารับคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์สูงค่ะในยุคนี้ นี่คือสิ่งที่ครูถึงบอกว่าทำไมเราต้องตื่นเต้นและต้องมีพลังงานค่ะคนพลังงานสูงคุณได้เปรียบค่ะคุณยืนคู่ใคร มันคนละเลเวลกันนะลูกเข้าใจ moment ไหมคะ สิ่งที่3ค่ะที่จะทำให้คุณผลลัพธ์พุ่งทะยานเลยค่ะคุณต้องบอกตัวเองทุกครั้งว่าคุณตื่นเต้นด้านที่ดีๆค่ะ คำนี้ต้องพูดติดตัวตลอดเวลาค่ะครูสิตาพูดไหมคะเกือบทุกวันถ้าคุณดูคลิปครูสิตาครูสิตาจะบอกมากเลยครูตื่นเต้นตื่นเต้นขนาดร้องเพลงยังตื่นเต้นตื่นเต้นกูกดจักรวาลกูร้องเพลงอะไรก็ตื่นเต้นใหม่ไปหมดทำไมคะเพราะการตื่นเต้นด้านดีมันจะทำให้ชีพจรเราสูบฉีดค่ะ การตื่นเต้นด้านดีทุกอนูเซลล์ของคุณมันจะสูบฉีดค่ะคนที่ไม่เลือดลมไม่สูบฉีดคือคนใกล้ตายแล้วตอก แตก ตอกจะตายแล้วลูกอีกนิดเดียวแตกตอก ตาย ครูตาค่ะต้องการให้ทุกอนูเซลล์ของครูเป็นอนูเซลล์ของ DNA พระเจ้าในร่างมนุษย์ค่ะเราต้องการมีจังหวะการเต้นที่มันเหนือมนุษย์ค่ะครูจึงต้องเติมเชื้อเพลิงด้านความตื่นเต้นลงไปในพลังงานชีวิตของครูค่ะครูรู้สึกนะถึงเส้นเลือดของครูที่มันเต้นเป็นจังหวะเสียงเพลงค่ะครูรู้เลยว่าความตื่นเต้นของครูมันกำลังนำพาเรื่องราวชั้นดีมาให้กับครูค่ะ ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อสอนฟรี การเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเราค่ะคุณลองเอา3เทคนิคนี้ไปใช้ค่ะรับรองผลลัพธ์ใหม่พุ่งกระฉูดค่ะนี่ Day 60ค่ะไม่มีครูคนไหนบนโลกนี้สอนคุณติดกัน90วันในโปรแกรมฟรีค่ะ90วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่และใหญ่มากกับครูสิตาค่ะลูกศิษย์ขายที่เป็น100 ล้านค่ะลูกศิษย์มีบ้านมีรถกันในคอร์สนี้ค่ะคอร์สฟรีค่ะคนที่หมดสิ้นหนทางไม่รู้จะไปทางไหนดูคลิปนี้ถูกหวยกันมากมายค่ะไม่ได้บอกให้งมงายเรื่องหวยค่ะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งค่ะได้ครอบครัวกลับมาจาก90วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จจริงจากการดู90วันโขกจิตปรับใจกับครูสิตาฟรีกรุณาเม้นด้วยค่ะว่าคุณได้ผลลัพธ์อะไรเพื่อช่วยเหลือผู้คนเป็นบารมีต่อไปค่ะอย่าห่วงค่ะ บางคนแอบเรียนบางคนแอบส่องไม่กล้าเว้ยกูเป็นคนดังกูมีชื่อเสียง นั่นแหละค่ะความดังคุณจะลดลงอัตราตัวตนคุณมันถูกเคลือบแฝงไปมันเปลือกมันเยอะเหลือเกินพิมพ์ค่ะว่าคุณเปลี่ยนแปลงอะไรกับการเรียนรู้ค่ะกับการที่คุณได้เรียนคลิปฟรีๆมันคือบารมีค่ะมันคือทานบารมีที่คุณเองไม่งั้นครูต้องห่วงวิชาไหมอะเราประสบความสำเร็จไม่ต้องบอกใครดีกว่าเดี๋ยวแม่งสำเร็จเหมือนกูทั้งโลกเลยกูไม่อยากซ้ำๆใคร มันไม่ใช่เปล่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องพกคู่ตัวตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่จะเอาค่ะแต่จงเป็นนักให้ค่ะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดชอบคนให้ก่อนค่ะครูบาอาจารย์คุณมาคุณให้ครูบาอาจารย์ก่อนคุณไม่ใช่แบบโอ๊ยกูจะเอาจากครูเท่าไหร่ พวกนี้อยู่ไม่รอดอยู่ไม่นานหรอกค่ะครูเห็นลูกศิษย์มามากมายตายหาไปหมดแล้วค่ะ แต่ก็ชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเราเรารู้เทคนิคกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ก่อนจึงได้ ให้ก่อนจึงได้เฮ้ยสร้างความตื่นเต้นเฮ้ยให้ก่อนจึงได้ทำไมครูถึงบ้าการให้เพราะครูรู้ว่ายิ่งให้มันยิ่งได้ไง โอเคป่ะดังนั้นนะเรียนฟรีได้ผลถึงลงคอร์สแคมป์สัมมนาค่ะครูเชื่อว่าสุดยอดคอร์ส90วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตาพลิกชีวิตเราราวกับปาฏิหาริย์แน่นอนใครที่เป็นคนใหม่นะคะดูคลิปมหากาพย์21วันเลเวล1เลเวล2ดูคู่กันกับนะคะ90วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ถ้าไม่ได้ผลลัพธ์มาถีบหน้าครูถ้าได้ครูถีบคืนค่ะ ถึงเป็นคอร์สฟรีแต่ครูอยากให้มึงเชื่อกู กูก็จน นะถ้า สาบานก่อนถ้าครูสิตาไม่เหลือเงินติดตัว20บาทบ้านทุกหลังรถทุกคันเนี่ยซื้อบ้านให้ตัวแทนอยู่นะคะ35ล้านถ้าไม่จริงนะคะขอให้ฟ้าผ่าตาย ถ้าจริงให้ผ่าตัวเองกลับไหมคะไม่ต้อง <laughs> ถ้าจริงนะคะขอให้ครูเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นครูกฎจักรวาลคนเดียวที่กล้าสาบานเพราะอะไรรู้ป่ะอยากให้มึงช่วยแกล้งเชื่อกูหน่อย และมึงจะได้เลิกพูดว่าหนูมีหนี้ชีวิตครอบครัวหนูไม่ประสบความสำเร็จทำยังไงหนูถึงจะประสบความสำเร็จแบบครูทำไงมึงเรียนแล้วทำไม่ใช่เรียนแล้วมัวนั่งจำเรียนและทำเดี๋ยวมันจำได้เองเรียนแล้วทำเดี๋ยวมันจำได้เองไม่ต้องมาเหตุผลเยอะม.6 ยังสำเร็จได้20 บาทยังสำเร็จได้มีผัวเยอะก็สำเร็จได้แล้วไงอดีตจบค่ะอนาคตใหม่รอคุณอยู่คุณไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ฉันใด ก็อย่าคิดจะไปแก้ไขมันฉะนั้นแต่เราแก้ไขปัจจุบันเราได้ค่ะทำตัวใหม่ค่ะวันนี้จะเดินออกจากบ้านจะพูดดีว่าเงินทองไหลมาเทมาทำได้ค่ะเราแก้ไขสิ่งที่เรากำลังจะทำได้ในวินาทีนี้เลยดังนั้นนะคะจงมีความสุขมันตั้งแต่วินาทีนี้ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะเรียนฟรีได้ผลไปลงคอร์สแคมป์สัมมนานะคะ add ไปที่ LINE @coach_sita ค่ะย้ำเลยนะกับคอร์สนั่งสมาธิอยากให้ทุกคนได้ไปเรียนใครที่มีจิตฟุ้งซ่านเหลือเกินนะคะผลลัพธ์ช้ามาก slow มากเพราะคุณมีความคาดหวังค่ะคุณต้องไปเรียนปล่อยวางค่ะกับคอร์สการกุศลค่ะ999 บาทนะคะหรือโอนเกินกว่านั้นก็ได้เงินทั้งหมดถวายทำซื้อที่นะคะที่โยนกนครตอนนี้ประมาณ6ไร่กว่าๆนะคะเกือบ7ไร่หรือเกือบ10ไร่แล้วครูยังไม่ได้ดูจำนวนเงินนะคะซึ่งวันที่เดือนตุลาเนาะ3-4 ใช่ไหม 3-4 ตุลาคมเราจะไปถวายนะคะที่ทั้งหมด20ไร่ที่โยนกนคร ขาดเท่าไหร่คุณสตาร์ทบทั้งหมดเลยกับพี่เพร์ลนะคะทบคนละครึ่งทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์คอร์สนั่งสมาธิทุกคนเลยนะคะ add ไปที่ LINE @coach_sita ส่วนใครอยากเรียนสดค่ะอยากมีนะคะพลังงานใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนชีวิตครูขาอยากจะทำออนไลน์ให้รวยอยากรวยแบบน้องมาขายของออนไลน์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 อยากรู้เทคนิคยุค 5G ทำอย่างไรนะคะปิดหนี้ขยี้รวยค่ะคลื่นนี้มีแต่โคตรรวยค่ะใครได้มาโคตรโชคดีค่ะราคาคอร์สจาก 59,000 บาทโปรโมชั่น 15,900 บาทครูยังให้ของขวัญนะคะ 9,540 ก่อนพรุ่งนี้ขึ้นราคาล้านเปอร์เซ็นต์รีบทักไปที่ LINE @coach_sita ค่ะที่อุดรธานี 9 เดือน 9 2019 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีค่ะ เย้